สวัสดีครับน้องๆ จากติวเตอร์พี่เบนซ์นะครับ สวัสดีครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อสอบจากทางบ้านอีกเช่นกันนะครับ ข้อนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรรกศาสตร์เห็นไหมครับ ซึ่งกำหนดค่าความจริงของประพจน์ก้อนแรกมาว่าเป็นเท็จ แล้วเราก็ต้องหาค่าความจริงข้างในว่าคือเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วเราซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าประพจน์ใดก็คือในช้อยนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ ตรงนี้อาจจะพิมพ์ตกนิดนึง โอเค ก็กติกาเดิมเนาะ อยากให้น้องๆได้ทดลองทำดูก่อนนะ จะได้เป็นการทดสอบตัวเองว่ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องตรรกศาสตร์นี้เท่าไหร่นะครับ โอเค หลังจากนี้ให้กดพอดไว้ก่อน อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็ให้ตัวทั้งก้อนนี้เป็นเท็จใช่ไหมครับ เท็จในเรื่องของถ้าแล้วข้างหน้าต้องเป็นจริง ถ้าแล้วเท็จแน่นอน ซึ่งมันจริงถ้าแล้วเท็จก็จริงก็ต้องเป็นจริงทั้งคู่ จริงและจริง เพราะนั้น P เป็นจริง Q เป็นจริง ถึงจะได้เป็นจริง หรือก็ในกรณีที่จะเป็นเท็จได้ต้องหรือทั้งคู่ เพราะนั้นแต่ละตัวก็จะมีค่าความจริงตรงกันละ P Q R S นี้ก็ไปแทนค่าครับ P เป็นจริงถูกไหม แต่ R เป็นเท็จ และถ้ามีเท็จก็ต้องเป็นเท็จเลย เหมือนกันก้อนนี้ F เป็นเท็จ เพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเป็นเท็จเหมือนกัน เท็จก็ต่อเมื่อเท็จเหมือนกันก็ตอบจริง ข้อนี้เป็นจริงครับ P ก็เป็นจริง S เป็นเท็จ จริงและเท็จก็ต้องได้เป็นเท็จ Q เป็นจริง T ไม่รู้ ถูกไหม T ไม่รู้ แต่ถ้าข้างหน้าเรื่องถ้าแล้วเนี่ย ถ้าข้างหน้าเป็นเป็นเท็จแล้วเนี่ย ไม่ต้องสนใจข้างหลังเลย มันจะเป็นจริงได้เลย คอควายตัวแรกก็เป็นจริง ที่สองเป็นอะไรเท็จ ก็จริงและเท็จได้เป็นเท็จ R เป็นเท็จ เท็จและอะไรก็ไม่สนใจก็ต้องกลายเป็นเท็จ เรื่องของหรือถูกไหมครับ หรือเท็จหรือเท็จต้องได้เป็นเท็จนะครับ R เป็นเท็จ เท็จ ถ้าแล้วอะไรไม่สนใจเป็นจริงเสมอ เหมือนกัน S เนี่ยก็เป็นเท็จ ถ้าแล้วอะไรก็ไม่สนใจตัวหลังเลย เป็นจริงเสมอ จริงและจริงก็ได้เป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าตอบเท็จก็ต้องตอบข้อคอควายนั่นเองครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพี่ในการพัฒนาคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็เป็นอันจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ พี่ก็ขอฝากเพจพี่ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยครับ ไปแล้วครับ